สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตาพามากิน บะหมี่ อ่า อิหยังล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย บะหมี่ต้มยำ หมู เนาะครับเนาะ หมูเป็นตาคักหลายพี่น้อง บะหมี่ต้มยำหมูพริกเผา เบิ่งพุ่นนะ โอ้ย มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกันผักกันหลายครับ อ่ามีสลัดมีไอ้ ผักกาดขาว ครับผม มีสองอย่างแต่ว่าหลายเนาะครับเนาะ มามาแซ่บๆนำกันครับผม อืม ชามบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม คักหลายพี่น้องคักหลาย จี๊ดจ๊าดขนาดเลยครับ หอมนัว เส้นเหนียวหนุ่มมึงครับ อืม อืม โต๊ะสูงไปจังหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม บ่แม่นโต๊ะสูงหรอกครับถ้วยมันสูง อืม บะหมี่สามก้อนพี่น้อง อืม อืม อากาศร้อนๆ ใส่พริกเผ็ดๆพี่น้อง แต่บ่ได้เอาผ้ามา อืม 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 สุดยอดเลยครับพี่น้องผม <coughs> เผ็ดสุดยอดใส่กับอากาศร้อนๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ตาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมมาเป็นกำลังแรงใจให้ตาเนาะครับผม มาซอยคอมเมนต์มาซอยเชียร์มาซอยแชร์เนาะครับ ไอ้ตาขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ตาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ